ตำนานพญานาค พญานาคมีความเป็นมาจั่งใด มื้อนี้เฮามีเรื่องเล่าของพญานาค สิมีจริงรึบ่จริง มาฟังกันลองเบิ่งดู หากเว้าถึงเรื่องราวของพญานาค สัตว์ในตำนาน เชื่อว่าหลายคนคงคุ้นเคยชื่อมาจากเหตุการณ์ต่างๆ บ่ว่าสิเป็นปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคในคืนวัน 15 ค่ำเดือน 11 อีกทั้งมักมีข่าวรอยประหลาดที่ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นฮอยของพญานาคปรากฏอยู่หลายเที่ย รวมไปถึงมีการนำมาสร้างเป็นละครเพื่อความบันเทิง เรียกได้ว่าเป็นความเชื่อที่สั่งสมกันมาโดน จากเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น เฮ็ดให้หลายคนอยากรู้ถึงความจริงที่มีการถกเถียงกันมานาน ว่าพญานาคมีจริงหรือไม่ ตำนานพญานาค นาคหรือพญานาค มีลักษณะคือ เป็นงูใหญ่มีหงอน สัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ ความอุดมสมบูรณ์ ความมีวาสนา และนาคก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของบันไดสายรุ้งสู่จักรวาล นาคเป็นเทพเจ้าแห่งท้องน้ำ บางแห่งก็เชื่อว่า นาคเป็นเทพเจ้าแห่งท้องฟ้า ตำนานความเชื่อเรื่องพญานาคมีอยู่เก่าแก่มากมาย ดูท่าว่าสิเก่าแก่กว่าตำนานพระพุทธศาสนาอีกด้วย ลักษณะของพญานาค ตามความเชื่อในแต่ละภูมิภาคสิมีความแตกต่างกันไป แต่พื้นฐานคือพญานาคนั้นมีลักษณะโตเป็นงูใหญ่ มีหงอนสีทอง มีตาสีแดง มีเกล็ดคือปลา มีหลายสีแตกต่างกันไปตามบารมี บ้างก็มีสีเขียว บ้างก็มีสีดำ บ้างก็มีเจ็ดสี และที่สำคัญคือ นาคตระกูลธรรมดาจะมีเศียรเดียว แต่ตระกูลที่สูงขึ้นไปนั้นจะมีสามเศียร มีห้าเศียร มีเจ็ดเศียร และก็มีเก้าเศียร แตกต่างกันไป ตระกูลของนาค นาคเป็นเจ้าแห่งงู แต่บ่สามารถบรรลุธรรมได้ แต่ก็จัดอยู่ในฝ่ายสุคติภูมิ อยู่สวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา นาคแบ่งออกเป็นสี่ตระกูลใหญ่ๆ คือ 1. ตระกูลวิรูปักษ์ พญานาคตระกูลสีทอง 2. ตระกูลเอราปถ พญานาคตระกูลสีเขียว 3. ตระกูลฉัพพยาปุตตะ พญานาคตระกูลสีรุ้ง 4. พญานาคตระกูลกัณหาโคตมะ พญานาคตระกูลสีดำ พญานาคเกิดได้สี่แบบคือ 1. แบบโอปปาติกะ เกิดแล้วใหญ่ทันที 2. แบบสังเสทชะ เกิดจากเหงื่อไคลสิ่งหมักหมม 3. แบบชลาภุชะ เกิดจากครรภ์ 4. แบบอัณฑชะ เกิดจากฟองไข่ ความเชื่อเกี่ยวกับคุณลักษณะและคุณสมบัติของพญานาคแบ่งออกได้คือ 1. พญานาค งูใหญ่มีหงอน สัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ ความอุดมสมบูรณ์ ความมีวาสนา และบันไดสายรุ้งสู่จักรวาล เป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์จากการจำศีล บำเพ็ญภาวนา ศรัทธาในพระพุทธศาสนา บ่เบียดเบียนผู้อื่น เฮามักสิพบเห็นเป็นรูปปั้นอยู่หน้าโบสถ์ตามวัดต่างๆ บันไดขึ้นสู่วัดในพระพุทธศาสนา ภาพเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาอีกมากมาย 2. พญานาคเป็นสัตว์มหัศจรรย์ที่มีคุณสมบัติพิเศษคือ สามารถแปลงกายได้ พญานาคมีอิทธิฤทธิ์และมีชีวิตใกล้กับคน พญานาคสามารถแปลงเป็นคนได้ เช่นคราวที่แปลงเป็นคนมาขอบวชกับพระพุทธเจ้า ในหนังสือไตรภูมิพระร่วง กล่าวถึงนาคที่มีชื่อว่า ทละชะ ซึ่งแปลว่า เกิดบนบก เพิ่นเนรมิตกายได้เฉพาะบนบก และนาคชื่อ ชลชะ แปลว่าเกิดจากน้ำ สิสามารถเนรมิตกายได้เฉพาะในน้ำเท่านั้น จั่งใดก็ตาม ถึงแม้พญานาคสิเนรมิตกายเป็นอิหยัง แต่ในสภาวะห้าอย่างนี้ นาคสิต้องปรากฏเป็นงูใหญ่เช่นเดิมคือ 1. ขณะเกิด 2. ขณะลอกคราบ 3. ขณะสมสู่กันระหว่างนาคกับนาค 4. ขณะนอนหลับ และสิ่งสำคัญก็คือ ยามตายก็สิกลับเป็นงูใหญ่คือเก่า 3. พญานาคมีพิษร้าย สามารถทำอันตรายกับผู้อื่นได้ด้วยพิษถึง 64 ชนิด ซึ่งตามตำนานกล่าวว่า สัตว์จำพวกงู แมงป่อง ตะขาบ คางคก มด มีพิษได้ก็ญ้อนว่าพญานาคคายพิษถิ้มไว้ แล้วสัตว์ซุมนั้นก็คลานไปเลีย ไปเอาพิษของพญานาคมาเป็นพิษของเจ้าของ สัตว์ซุมใดที่มาก่อนก็สิได้พิษหลาย ก็สิมีพิษรุนแรง ส่วนสัตว์ซุมใดที่มาทีหลังก็สิได้พิษน้อย พิษก็สิบ่รุนแรงตามไปด้วย 4. พญานาคอาศัยอยู่ใต้ดินหรือบาดาล คนโบราณเชื่อว่า เมื่อบนสวรรค์มีเทพอาศัยอยู่ ลึกลงไปใต้พื้นโลกก็น่าสิมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่เช่นเดียวกัน ตามความเชื่อเชื่อว่าใต้ดินที่นาคอาศัยอยู่นั้น มีความลึกถึง 1 โยชน์หรือ 16 กิโลเมตร มีปราสาทราชวังที่วิจิตรพิสดารบ่แพ้สวรรค์ ที่มีอยู่ถึง 7 ชั้น เรียงซ้อนๆกันเป็นชั้นสูงๆ มีความสุขความสวยงามเปรียบดังสวรรค์เช่นเดียวกัน 5. พญานาคสามารถผสมพันธุ์กับสัตว์ชนิดอื่นได้ แปลงกายแล้วผสมพันธุ์กับมนุษย์ได้ เมื่อนาคตั้งท้องสิออกลูกเป็นไข่เหมือนงู มีทั้งพันธุ์เศียรเดียว 3 5 7 เศียร และ 9 เศียร สามารถขึ้นลงตั้งแต่บาดาลพื้นโลกจนถึงสวรรค์ ในทุกๆตำนานมักกล่าวว่า เมื่อนาคขึ้นลงระหว่างบาดาลกับเมืองสวรรค์ นาคสามารถสิแปลงกายเป็นอิหยังก็ได้ตามที่คิด ตามสภาวะของเหตุการณ์นั้นๆ จะเห็นได้ว่า พญานาคหรืองูใหญ่นั้นมีความเป็นมาและถิ่นที่อยู่เป็นสัดส่วนอีกภพหนึ่งต่างหาก เฮาสิมีบางเทื่อที่สามารถมองเห็นพญานาคได้อยู่ในสภาวะที่เฮาได้กระทำความดี ได้กระทำความชั่ว หรืออยู่ในสภาวะความฝัน